เตี้ยครับนี่เราจะมุ่งหน้าไปไหนกันครับ
เราจะเข้าไปในคลองปากน้ำปานเนี่ยจะ
ครับ
เพื่อไปดูวิถีชีวิตคนปากน้ำปาน
ครับ
ป่าโกงกางอายุ100 กว่าปีก็จะเป็นแบบว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ
ครับ
ท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับ
ครับ ฟ้าฝนทำให้เดาอะไรยากมากขึ้นแล้วเราก็วนมาที่นี่อีกแล้วนะครับมาเจอกับพี่จูนอีกแล้วครับผมพี่จูนรบกวนหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณโน้ต
คราวนี้ที่ผมวนกลับมาครับพี่ผมอยากมาดูผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยมีเพาะต้นกล้ากันด้วย
ใช่ครับ
แบบนี้
ก็ จากรอบที่แล้วเราดูเรื่องของจุดเรียนรู้อะไรไปหมดแล้วนะครับก็รอบนี้ก็จะมาเห็นอีกมิติการทำงานของศูนย์นะครับก็คือเรามีงานทำงานกับชุมชนด้วยโดยรอบ
ครับ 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 อ๋อเหมือนที่พี่จูนบอกตอนนั้นใช่ไหมครับว่าตอนก่อนที่จะมีที่นี่เราก็วางแผนกับชุมชนเรียบร้อยแบบนี้ครับ
ใช่ ใช่ ใช่ตั้งแต่ปลูกป่านี้
ครับ
พอป่ากลับคืนมาแล้วนะครับเราก็จะทำให้ป่าตรงนี้เป็นศูนย์กลางการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน
ครับ
ในมิติต่างๆเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นกันนะครับ
โอ้ครับผม
แล้วก็มิติหนึ่งที่วันนี้ได้เห็นแน่นอนก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากป่าชายเลน
ครับ
ที่เป็นองค์ความรู้ของศูนย์แล้วก็ถ่ายทอดไปเป็นอาชีพของชุมชน
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็เรื่องของการเพาะกล้าไม้ท
คีรับ
่เป็นจุดเริ่มต้นของพื้นที่ตรงนี้นะครับ
แล้วชาวบ้านเขาจะให้เราชมเรารับดูอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับเกรงใจครับ
โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลยฮะ
ครับผมนะครับอ่ะเชิญครับรายการครับมาฮะ
ครับ ครับเชิญครับ
เวลาที่มาเพาะปลูกอะไรอย่างนี้ผมมีความสุขครับคุณผู้ชมครับและตรงนี้เป็นบริเวณสาธิตอะไรครับพี่ตุลครับ
ครับก็นี้เป็นศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ชายเลน
ครับ
นะครับก็คือพันธุ์ไม้ที่อยู่ในป่าทั้งหมดเนี่ยจะถูกเพาะจากที่นี่
ครับ ครับผม
ครับในการปลูกเสริมลงไปในพื้นที่ครับผม
มาถึงขั้นตอนครับพี่ตุลครับ
ครับก็วันนี้เรามาลองปลูกเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าฝักกงกลางใบเล็ก
ครับ
จากตอนที่แล้วที่ยาวๆนะคือกงกลางใบใหญ่
ครับ
นะครับ
อ๋อใบเล็กความยาวจะประมาณเท่านี้นะครับผมนี่
ใช่ จะสั้นกว่าครับพันไม้ชายเลนมันชอบความชื้นหรือน้ำอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับ
เรามีแก้วเราก็เอาบริจาครับเป็นโครงการเข้ามานะครับแล้วก็มาใช้ในการเพาะพันธุ์กล้าไม้ได้
ครับผม ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเริ่ม ก็คือเราจะใส่
ครับ
ดินนะฮะดินเนี่ยเป็นดินทั่วไปเลยครับลงไปในแก้วนะครับ
ครับผมทำไปพร้อมๆไปด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
เราก็ฝักมานะครับ
ครับ
เราจะปักลงไปประมาณ2 ใน 3นะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ไปวางหล่อน้ำไว้ครับ
ครับ หล่อน้ำไว้ให้เหมือนเขามีระบบ
มีความชื้นอยู่ตลอด
มีความชื้นอยู่ข้างในครับ
ใช่ก็ตั้งไว้แล้วก็เดี๋ยวน้ำก็จะเลี้ยง
ครับ
ให้ความชื้นก็ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก็จะแตกใบอายุประมาณ6 เดือนเราถึงจะเอาลงไปในพื้นที่
ครับเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เราเพาะแล้วโตขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
2-3 อาทิตย์นะครับ
ครับ
ครับผมจะเป็นหน้าตาเป็นไงไปดูกันครับไป
ครับ
เห็นวิธีการเพาะไปสักครู่นะครับตอนนี้ครับผมอยากรู้ปลายทางแล้วครับว่าชาวบ้านเอามาทำอะไรกันได้ครับ
ครับ
แปรรูปเป็นอะไรกันได้ครับ
ครับก็เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่มาจากป่าชายเลนเลยนะครับถ้าอยู่ๆเราชวนชาวบ้านเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร
ครับ ใช่ครับคือเขาก็เห็นมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่ครับ
ครับ ใช่ใช่ครับทีนี้วิธีการหนึ่งที่จะทำให้เขากระตุ้นให้เขามีความสนใจในเรื่องนี้ก็คือตัวผลิตภัณฑ์
ครับ ครับผม
นะครับที่มาจากพันไม้ต่างๆที่อยู่ในป่าชายเลนทีนี้พอเขาเริ่มมีรายได้ตรงนี้เขาจะเริ่มเห็นความสำคัญแล้วว่าโอเคการคงอยู่หรือการเพาะให้มันยั่งยืนเนี่ยก็จะทำให้เขาเกิดรายได้ที่ยั่งยืนได้อันนั้นก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ครับผม
นะครับ ก็จะมีตัวนี้ฮะอันนี้จะเป็นผ้ามัดย้อม
ครับ
นะฮะจาก กงกลางเมื่อกี้ที่เราเพาะเมื่อกี้นะฮะ
สีธรรมชาติครับ ครับนี่นะฮะ
ครับ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะนี่ฮะ
ครับนอกจากนั้นก็มีสบู่ครับ เนี่ยจะมีสบู่สำมะง่าใบครูอย่างเงี้ย มันจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้คันหรือแก้โรคผิวหนังได้
ผมขออนุญาตดมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
กลิ่นจะออกมาเป็นใบขลู่เลยหรือเปล่าหรือว่า
ครับแต่เราก็จะมีใส่น้ำหอมไปนิดนึง
กลิ่นธรรมชาติอ่ะคุณผู้ชมนี่
ก็เราจะใส่ใบปั่นเข้าไปเลย
นะครับ แล้วก็เขียนไว้เลยนะครับสรรพคุณนะครับก็มีการแก้คันแก้โรคผิวหนังครับต่อมาครับ
ครับแล้วก็ยังมีใครปวดเมื่อยฮะ
ครับ
ก็จะมียานวดสมุนไพรจากสารพีทะเล นะฮะเป็นน้ำมันที่มาจากเมล็ดสารพี
ครับ
ก็มีช่วยในเรื่องของการแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้คือจริงเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เป็นภูมิปัญญาที่เคยใช้อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเราก็เลยทำยังไงให้มันสะดวกใช้
ครับ
เหมือนกับในยุคปัจจุบันก็เอามาทำเป็นในรูปของน้ำมันนวดสบู่อะไรพวกนี้ครับ
กลิ่นสมุนไพรแบบเต็มๆครับคุณผู้ชมครับแล้วชาวบ้านมีศาสตร์อยู่นี้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันขายได้
อ่า
แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และผลตอบรับชาวบ้านก็
เราเอาความรู้ไปช่วยเขา
เข้าใจ ครับผม
ครับผม
นี่นะครับมีสบู่มียานวด
อันนี้สบู่เหลวครับ
สบู่เหลวครับโอ้โห
ครับจากเหงือกปลาหมอ
เหงือกปลาหมอ
ต้นเหงือกปลาหมอนี่จะมีช่วยในเรื่องของผิวหนังแล้วก็พวกน้ำเหลือง
ครับ ครับ
นะครับก็เอามาทำเป็นสบู่ก็จะช่วยทำให้ แก้โรคผิวหนังต่างๆได้นะ
คือแต่ละชนิดไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะคุณผู้ชมคนละชนิดนะครับแต่ว่า
ครับ
แยกอยู่ในระบบนิเวศเดียวกัน
ใช่อยู่ในป่าชายเลนทั้งหมด
แล้วทำได้หลายอย่างขนาดนี้เลยคือผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หลายอย่างขนาดนี้คุณผู้ชมครับเมื่อกี้โอ้บอกสบู่เหลวไปแล้วนี่ครับแชมพูใบชะครามนะครับ
ครับ ครับ แชมพู ครับ
แล้วเมื่อสักครู่นี้ยาหม่องที่ผมถืออยู่เนี่ยครับก็ขี้ผึ้งสมุนไพรนะครับจากใบสามะงา
ครับ
แล้วถ้าใครอยากรวบรัดครับผมว่าแพ็กเกจ
ใช่อันนี้รวมเซตเลยมีทุกอย่างครับ
<laughs> ครับผม ผลิตภัณฑ์จากป่าชายเลนแปรรูปแบบนี้นะครับโอ้หลายสมุนไพรมากๆนะครับ
ครับ ครับก็รายได้ทั้งหมดจะไปที่ชุมชนเลยนะฮะโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ครับผม และผลตอบรับเป็นไงครับตอนที่ช่วงที่ทำตอนนั้นแรกๆจะ
โอ้โห มีส่งไปรษณีย์กันเยอะแยะเลย
ออเดอร์มาจากทุกที่เลย
ใช่ใช่ครับมันก็ใช้ดีครับ
นะครับ ครับผมนี่แหละครับประโยชน์ของป่าชายเลนครับคุณผู้ชมครับ น่ารักไม่เล่าบอกแล้วว่าไม้โกงกางแบบนี้นะครับผมสามารถมาทำเป็นแนวบอนไซอย่างนี้ได้ด้วย
ครับ ใช่ตอนนี้เราเป็นที่แรกที่เอาไม้ชายเลนมาทำเป็นไม้ชายเลนจิ๋วแต่ว่าในอนาคตเราก็จะส่งมอบองค์ความรู้ตรงนี้ให้กับชุมชนเพื่อทำเป็นแนวทางอาชีพได้ด้วย
ครับผม
ครับ
แต่เสน่ห์ที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องดูแลอะไรขนาดนั้น
ใช่
วินัยไม่ต้องประคบประหงมขนาดนั้น
ครับ
ปล่อยไว้กับน้ำกับดินบัวอย่างนี้ก็ได้
ใช่ต้องมีน้ำอยู่ตลอดเวลา
ครับผมนะครับ
ครับ
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
พี่จูนพาผมมาที่นี่ครับธนาคารปูครับบริเวณตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นการต่อยอดจากที่ปลูกป่า
ครับ ใช่
แล้วก็มาหาชุมชน
ครับ
แล้วดำเนินการยังไงต่อครับพี่จูนครับ
ครับก็อย่างภารกิจของศูนย์สิรินาถนะครับก็คือเรื่องของการสร้างประโยชน์ให้ป่าไปสู่ชุมชนในขณะเดียวกันก็สร้าง
ครับ
ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่า
ครับ
นะครับอันนี้ก็ตามแนวพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ปตท.มาเริ่มต้นในเรื่องของการนำชุมชนไปดูงาน
ครับ
เพื่อที่ให้เกิดการจัดตั้งตัวของธนาคารปูม้านะครับเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรที่ยั่งยืนเพราะว่าระบบนิเวศป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นระบบนิเวศเชื่อมต่อทั้งทะเลแล้วก็แม่น้ำด้านบนศูนย์ก็เลยต้องดูแลรับผิดชอบแล้วก็ส่งเสริมการดำเนินงานทั้งในส่วนของแม่น้ำแล้วก็ทะเลด้วยถูกครับ
อืม โอ้โหไปคุยรายละเอียดกันกับคุณน้าข้างหลังดีกว่าครับ
ครับครับผมเชิญครับ
ครับผมนะครับพี่จูนครับ
ครับ
พี่จุนครับแนะนำคุณลุงให้ผมทีครับ
ครับอันนี้ก็คือคุณลุงเจือแขใหญ่นะครับลุงเจือสวัสดีด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับลุงสวัสดีครับลุงเจอครับ ลุงเจอ
คุณลุงก็เป็นประธานกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำปราณครับเป็นผู้ดูแลธนาคารปูม้าตรงนี้ครับผม
ครับผม โอ้โหนะครับผมถามเขาแล้วเลี้ยงยากไหมลุง
ก็ไม่ยากอะครับ
ครับแล้วสำหรับบ่อนี้เราแบ่งยังไงลุงตามอายุมันนะครับหรือว่า
ก็ นี่ก็จะแยกเป็นถ้าสีดำนี่เราก็จะเอามาไว้บ่อนี้ครับเพราะว่าสีดำนี่พร้อมที่จะเกิดลูกแล้วครับแต่ก็อีกบ่อนู้นก็จะแยกไว้เป็นปูที่ชาวประมงเอามาให้มาบริจาคครับ
ครับผม
ก็คือหลักการธนาคารปูม้าก็คือเวลาที่ชาวประมงจับปูไข่นอกกระดองได้แทนที่จะเอาไปขายหรือไปกินเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เอามาฝากให้เขี่ยไข่ก่อน
ครับ
ครับพอเขี่ยไข่เรียบร้อยเราค่อยเอาปูไปขายต่อ
ครับผม
ก็เป็นการปล่อยลูกคืนกลับไปก่อน ครับ
อ๋อ
อันนี้ปูไข่นอกกระดองพร้อมที่จะเกิดลูกครับเนี่ย
อ๋อนี่คือไข่ของเขาครับ
นี่ อัน คือไข่ของเขาเนี่ยอันนี้คือไข่สีเทายังไม่ดำ
ครับ ครับ
สีนี้ก็ประมาณพรุ่งนี้แหละครับก็จะเป็นตัวเล็กๆ อันนี้4 ถึง 7 วันครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนสีเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นสีนั้นนะครับ
โอ้พี่จุนผมเพิ่งรู้ว่ามันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับจะเปลี่ยนสี
ครับเนี่ยผมรู้แล้วว่าปู ตัวผู้ตัวเมียยังไงแล้วหอยหวานมีตัวผู้ตัวเมียไหมครับตา
ครับอันนี้ตัวเมีย หอยว่าก็มีแต่ผมยังดูไม่ออกต้องผู้จัดการดู
<laughs>
ดูได้ครับดูได้
ต้องผู้จัดการดูได้ครับผมไม่เคยดู
ครับ ยังไงครับพี่จุนครับอันนี้เป็นความรู้เทคนิคหน่อยผมชอบทานหอยหวานนะครับ
อย่างเงี้ยถ้ามีติ่งอย่างนี้คือตัวผู้ครับ อันนี้ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์เขา
เย้แยกหอยหวานไปแล้ว
เนี่ยตัวนี้ตัวเมียไม่มีเห็นไหมฮะ
ครับโอ้ยจริงด้วยอ่ะ
ครับ
ลงเรือกันเลยไหมครับพี่ตุลครับ
ครับเดี๋ยวเราไปลงเรือกันแนะนำ
ครับ
น้าเตี้ยก่อนครับ
สวัสดีคร
น้า
ครับสัวัส
บ
เตี้ยครับ
ดีครับ
มากับพี่ไปแต่พี่เตี้ยปลอดภัยแน่นอนค่รับผม
น้าเตี้ย ใช
ปลอดภัยแน่นอนครับ
น้าเตี้ยก็เป็นประธานกลุ่ม อนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านคลองเก่านะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการของศูนย์สิรินาถด้วย
ครับ ครับ ครับผมอ่ะฮะเดี๋ยวขึ้นเรือดีกว่าพี่
ครับ
ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เตี้ยครับครับแล้วพี่จูนไปกับผมเปล่า
เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวครับเดี๋ยวมีธุระต่อ
โอเคได้ครับขอบคุณพี่จูนนะครับ
นะฮะเดี๋ยวให้น้าเตี้ยนำชม
ได้ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ศูนย์นะครับครับผม
ครับได้ครับผม
เชิญเลยครับลงเรือได้เลยครับ
ครับมา
ครับ
โอ้โหดูลักษณะนะเตี้ยใน กระดูกสันหลังแข็งแรงกว่าผมเยอะเลย เตี้ยครับนี่เราจะมุ่งหน้าไปไหนกันครับ
เราจะเข้าไปในคลองปากน้ำปานเนี่ยจะ
ครับ
เพื่อไปดูวิถีชีวิตคนปากน้ำปาน
ครับ
ป่าโกงกางอายุ100 กว่าปีก็จะเป็นแบบว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ
ครับ
ท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับ
ครับ ตอนที่มีโครงการปลูกป่ามาครับแล้วนาเตี้ยมาสื่อสารกับชาวบ้านที่เป็นคนท้องถิ่นยังไงอะครับตอนนั้นนะฮะ
ครับผม ก็จริงๆอ่ะคนในหมู่บ้านแถบเนี้ยจ้ะมันก็อยู่กับป่าชายเลนมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วพอดีมีโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครบล้านไร่ครับโดยปตท.มาเป็นผู้บุกเบิกมีโครงการดีๆเข้ามาอย่างนี้ก็ให้ความร่วมมือ
ครับผม ครับผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าโครงการแค่หนึ่งโครงการใหญ่ๆทำให้ชีวิต ที่อยู่รอบๆเติบโตไปด้วยกันแล้วทำให้ทุกอย่างมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ Holiday Sunset Private Pool Villa ครับจะสวยงามแค่ไหนเรามาดูพร้อมๆผมเลยดีกว่าครับเชิญครับ คำว่า private pool villa ครับนี่คือตรงนี้เลยครับ area นี้เลยครับชอบมากครับสระว่ายน้ำเข้าไปถึงในตัวบ้านได้เลยนะครับแล้วก็มุดปุ๊บนี่ออกมานะครับเจอบรรยากาศแบบนี้ เยี่ยม เอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาศึกษาและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่เราอยู่ในหัวหินครับเรามาอยู่กันที่นี่นะครับสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่ครับผมตามมาครับตามมาดูทุเรียนกันเข้าไปคุยกับน้าข้างในดีกว่าเชิญครับไป ลุงสวัสดีครับมาศึกษาทุเรียนป่าละอูครับคุณอาครับ
อ๋อ <laughs> เนี่ยจะลองให้ชิมเนี่ย
นี่ครับคุณอา โอ้โหนี่แค่กลิ่นก็ลั่นแล้วครับคุณอาครับนี่ครับ กลิ่นนี่แบบ
<laughs>
โชว์แบบ YouTube ถ้ากลิ่นลั่นทะลุแมสขนาดนี้ผมว่าต้องรู้ที่มาที่ไปกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปหาที่คุยกันในสวนได้ไหมคุณอาครับ
ได้เลยนะ
ครับคุณอาพาผมไปหน่อย อยากให้ทุกท่านมาเห็นมุมมองตรงนี้ เพราะว่าสวยงามแต่ก็เสี่ยงไปด้วยกัน นี่ผมอยู่ใต้ต้นอยู่ในสวนแล้วนะครับคุณลุงครับทำไมต้องทุเรียนป่าละอูครับ
ทุเรียนที่อื่นถ้าไปเทียบกับทุเรียนเมืองนนท์เนี่ย มัน4ประการบ้าง2ประการบ้าง3 ประการบ้างไม่ครบ
ไม่ครบ 8 ครับ
ของป่าละอูแค่6ของเมืองนนท์
ครับผมรสชาติครับ
<laughs> กันเลย ครับ
รสชาติเป็นไงครับ
กลิ่นหอมอ่อนๆ
ครับ
ไม่แรง
ครับ
แล้วก็เนื้อจะเนียน
ครับ
เม็ดเล็กลีบ
ครับ
แล้วก็ จะมันหวานอยากกินทุเรียนอร่อย
ครับ
ที่เทียบทุเรียนเมืองนนท์
ครับ
กินทุเรียนป่าละอูนี่แหละ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมขอมุ้งไปตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีบางขั้วเริ่มจะงนเงียนงนเงียนแล้วนะ <laughs> โอเค เอาละครับครั้งหน้าครับ The Lighthouse Drive Thru ครับจะไปที่ไหนฝากติดตามชมด้วยนะครับถ้ามีโอกาสดีๆครับผมโน้ตธวัชจะกลับมาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอย่างแน่นอนครับครั้งนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ